เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LINE Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับ Miko Series นะครับผมซึ่ง Miko Series ประจำวันนี้ก็จะเป็นจี้เครื่องรางเนาะซึ่งแน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวจี้เครื่องรางตัวนี้ครับผมปืนหมัดหุ่นไล่กาที่ปิดมาสดๆนะครับผมก็ด้วยที่ว่าผมอะอยากได้มาอยู่แล้วคือผมอะจะใส่กับวินเทอร์แต่ประเด็นคือน้องวินเทอร์ของเราอะมันมีเตะอยู่แล้วไงแต่มันไม่มีทอยหน้าหลังก็เลยคิดว่างั้นเอามาเล่นแบบนี้ละกันก็หาตัวที่แบบว่าเอามาเล่น combo กันได้นะครับผมก็ตัวนี้น่าจะถือว่าเป็น combo ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮลโลนี่นะผมแต่เป็นเวอร์ชันของไดไดส์นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูดูกันครับว่าเจ้าเนี่ยมันจะสามารถเล่นใน เล่นกับตัวเนี้ยได้คล่องไหมและเล่นได้ดีไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยแบบผมมาหาตัวละครที่ถือว่าเล่นที่แบบว่าให้มันเข้ามือเออให้มันแบบเข้ามือมากที่สุดเลยว่าได้นะผมแน่นอนด่านที่เราจะเล่นเราจะไป arena กันนะจ๊ะโอเคเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าป่ะลุยกัน เอาแล้วผมตาแรกเรามาเจอกับสวีชิเอลนะครับผมก็แน่นอนเป็นตัวละครที่ถือว่าหืม meta คือแบบมันก็ถือว่ากิน meta เลยว่าได้นะครับผมโอเคมาเปิดมาถอยหลังครับเอ้ยถอยหน้าหน้าหลังเออน่าจะหน้าเพราะว่าคือปุ่มกดมันชอบมีปัญหาบ่อยมากมากคือแบบไม่ค่อยชอบปุ่มกดตัวเองเลยมาเขาถอสิบสองเขามีประแจอยู่ก็แน่นอน เดี๋ยว ประแจก็ต้องแบบสร้างเนาะเดี๋ยวผมน่าจะทอย ไอ้ด้านหลังฮะน่าจะทอยด้านหลัง ติดตั้งด่านตรวจครับ เรามีเรามีแบบผ่านเรื่องของการด่านตรวจแล้วไงก็คือแบบไม่ใช่ปัญหา เออโอเคทอยแปดเออแต่พูดถึงผมยังไม่ได้รีวิวอีสวิชิเอลเลยเพราะว่าผมจำได้ว่าอย่างน้อยแบบรีวิวสักหน่อยก็ยังดีอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวด้วยละกันนะครับมาสิบสองเลย เราก็เล่นไปทอยสิบแล้วก็แปลงร่างเตะมาครบทุกรูปแบบทอยสิบสอง อ่าคือภาวนาไอ้แปนอ่ะมึงออกบ้างเหอะนะ เออไอ้แปนอ่ะออกบ้างแปนโคตรเงียบเลยแปนเงียบจะจัดเออเฮ้อ แปนแบบเงียบมาก แบบเงียบโคตรเลยโอเคตก อย่างน้อยก็จ่ายเงินมาเอ้ยไม่จ่ายแฮะ อ่าบูทค่าผ่านทาง ย้ายแล้วก็โดนอีกทีนึงโอ้จุกอยู่นะ จุกอยู่นะ เจ็บอยู่นะเว้ยเฮ้ย เจ็บอยู่นะโอ้โห อ่า โดนอีกดอกหนึ่งเรียบร้อย เกม โอ้โห ก็ เอ้ยถือว่าไวอยู่นะเอ้ยถือว่าเล่นแบบมันมันเล่นไวอะเล่นได้ดีอยู่เล่นได้ดีอยู่เอ้ยขอลองอีกรอบหนึ่งดิ เอาละผมตาที่สองเรามาเจอกับน้องยูแฮตตี้นะครับผมก็น้องยูแฮตตี้ขอดูจี้หน่อยจี้ก็จะเป็นแบบโอเคว่าเหมือนเดิมอ่าเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรมากอืมทอยทอยด้านหลัง ทอยด้านหลังเอากูทอยสองเอาไอ้เชี่ยชิบหายเอาเวน ทอทอยหลังครับทอยสามโอเคจบจบเธอละ มา ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าน้องเขาจะเดินยังไงแค่เนี้ยผมอยากดู ทอย double หก อือหือ ที่จริงผมยังไม่ได้รีวิวน้องยูเฮตตี้ด้วยเดี๋ยวว่างๆค่อยมารีวิวแล้วกันเนาะถ้าเกิดแบบใครอยากดูน้องยูเฮตตี้ก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเออไม่ได้กัดหรอกบอกเลย ไม่ได้กัดอะบางทีแบบก็ เห็นใจอยู่เหมือนกันอะบางทีโอเคมาย้ายเอ้ยไม่ย้ายไม่ย้ายนางมีนี่ทอยสองครับ ถ้าจำไม่ผิดนางจะมีเตะ นี่โอ้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเป็นหุ่นไล่กาแต่โทษที เอ่อไม่ย้ายแล้วก็ทอยห้าด้านหลัง อัชชาเรียบร้อยอ่ะไปโดนตีน แปะ อืมเจ็บอยู่อ่ะบอกเลยว่ามีแต่เจ็บกับเจ็บอ่ะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเพิ่มค่าผ่านทาง หาย้ายแล้วก็มาตรงนี้ชึบเรียบร้อย จุก บอกเลยว่าจุก จุกเสียดแน่นท้องอืม จุกกับจุกจัดจัด จุกโคตรโคตรโอเคไปเหลืออีกเกมหนึ่งเฮ้ยแต่ว่ามัน จี้อ่ะคือผมรู้ละ มันเล่นได้ดีนะเอาจริงๆมันเล่นได้ดีอ่ะเออ เอาแล้วผมตาสุดท้ายพอดีเกมมันบั๊กเออก็ต้องขอโทษด้วยคือเกมบั๊กนานนานคือแบบนานโคตรเลยคือกว่าจะได้ห้องคือแบบเสียเวลาแบบชิบหายอ่ะ โคตรเสียเวลามากโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตัวสุดท้ายเรามาเจอกับซาโฮก็อ่ะแน่นอนไม่สนใจทอยห้าครับเพราะว่าเราแบบเมามันไม่มีเมืองอ่ะมันไม่มีเมืองให้เล่นอ่ะเราก็เล่นอยู่แค่เนี้ยจบเออเดี๋ยวดูดิ ว่าเขาจะทอยอะไร เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเขาทอยสิบสอง ทอยด้านหน้าด้วยอืม เฮ้ยแต่ที่จริงมันเล่นกับซาโฮด้วยนะไอจี้เนี่ยเพราะว่าคืออย่างน้อยอะมันแบบซาโฮมันมีทอยหน้าหลัง แล้วถ้าเกิดซาโฮแบบถ้าเกิดแบบมันโห ลองไม่อยากคิดสภาพเลยอะว่าถ้าเจอตกเมืองตัวเองอะจะขนาดไหนอะ ซาโฮก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะเออถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นก็มาคอมเมนต์ได้เลยเออผมรู้สึกว่า ไอเนี่ยน่าจะ combo ได้ combo ซาโฮอะ เออโอเคทอยครับผม double สิบ น่าจะเตะน่าจะเตะเออเตะก่อนเพราะว่ามันไม่มีพวกแบบ หมวกไงเออถ้ามีหมวกอะแบบพวกหมวกอาชีพหมวกอะไรอะมันก็จะสาบก่อนก่อนที่จะทำอะไรหลายๆอย่างด้วย อ่าโดดครับเรียบร้อยบอกเลยจุกมีแต่จุกกับจุกอะตรงเนี้ย จุกอยู่นะเอ้ย ไม่จุกแฮะ ทอยสิบเอ็ด โอเค ไปเอาโดนอีกหนึ่งทีโดดอ่าผมขอโดดตรงนี้โดดตรงเกาะแล้วกัน คือที่โดดตรงเกาะคือไม่ใช่หรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทอยสิบสองข้างหน้าด้วยไง อืมเอาดิ หนังฟ้าครับโอเคเนี่ยแหละมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็จะมาโดดตรงนี้เรียบร้อยจบเกมก็ มีแค่นี้แหละคือการเล่นอ่ะมันง่ายมากนะพอมีจี้ชิ้นนี้มาแบบมาเล่นอ่ะมันมา combo ได้แต่ถามว่ามีโอกาสแพ้ทางไหมก็มีโดยเฉพาะไอ้วันเดอร์แลนด์เออไอ้ด่านเนี้ยจี้เนี้ยคือแทบแบบแบบจะไม่ไม่มีประโยชน์เลย แบบพูดตรงๆคือแทบจะไม่มีประโยชน์เลยอะแบบมันจะเล่นยากมากๆนะครับผมจี้อะคือถ้าเกิดแบบคุณจัดจี้ดีๆอะบอกเลยว่า จะน่ากลัวเลยว่าได้นะอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ผลสรุปนะครับผมก็จี้นี้สามารถเล่น combo แบบพวกทอยหน้าหลังอะ ถือว่าดีดีมากนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่คิดจะปิดจี้นี้ก็ลองได้นะผมว่าแนะนำว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งมันเป็นจี้ตัวหนึ่งที่ถือว่ามือใหม่อ่ะ ควรมีนะมือใหม่นี่ควรมีเลยเพราะว่าจี้เนี้ยมันสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้มันมันป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถือว่าเยอะมากนะผมนะตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะในบรรดาจี้ ในบรรดาจี้ที่ถือว่าที่เคยเจอนะผมเพราะว่าถามว่าจี้ Dark มีเยอะกว่านี้ไหมมีนะผมมีหกสิบห้าสูงสุดรู้สึกจะเจน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไอ้โลแม่มดอ่ะอันนั้นอ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่หรือใครที่แบบว่ายังคิดไม่ออกว่าจะใส่จี้อะไรหรือว่าจะเล่น combo จี้อะไรก็จี้นี้ถือว่าตอบคำตอบเป็นคำตอบหนึ่งเลยว่าได้นะผมส่วนแพ็คพิทักษ์ Double Wing อ่ะก่อนอื่นเลยคือแพ็คพิทักษ์ Double Wing อ่ะใครที่ทำแล้ว ก็สามารถเล่นได้นะผมเอาไว้เล่นสายดักสายแบบดักโอลิมปิกสายแบบมันเล่นได้หลายรูปแบบมันอยู่ที่กลยุทธ์อะว่าคุณจะเล่นจี้อะไรด้วยเช่นกันนะผมเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวไอ้แพ็คพิทักษ์ Double Wing แต่ผมจะไม่มีขังคุกนะอ้าวต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันเก๊เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิด ถ้าได้ทำถ้าได้ทำอ่ะเดี๋ยวทำแน่นะผมเป็นเวอร์ชันเก๊นะครับผมเราจะได้รู้ว่ามันเล่นกันยังไงด้วยเช่นกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปนี้นะผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย